คุณแม่คนเก่งอย่างนิวเคลียร์ หรรษาค่ะ ที่ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังจากประกาศแยกทางกับสามีพี่เพชรจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตอนนี้จดทะเบียนหย่าแล้วเรียบร้อยค่ะ ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่นิวเคลียร์ออกมาเปิดใจผ่านสื่อ ถึงสาเหตุการเลิกลากับอดีตสามีเพชรจ้าค่ะ โดยเธอบอกว่าปัญหาเนี่ยเกิดมาจากคนสองคนที่ใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้นะคะ หากมีเรื่องมือที่3เข้ามาคงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ยอมรับว่าสภาพจิตใจเนี่ยตอนนี้ดีแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนพี่น้องกันนานนับปีแล้วค่ะ ทางนี้เธอยังบอกอีกว่าได้กลับมาใช้นามสกุลของตัวเองเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่งจะไปเซ็นใบหย่ามาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
คือจริงๆอะเรื่องของเรามันคุยกันเคลียร์มานานแล้วมันเป็นปีแล้วเพียงแต่แค่นิวไม่ได้ออกมาพูดเพราะฉะนั้นหลังจากที่นิวออกมาพูดแล้วก็คือสภาพจิตใจนะตอนนั้นมันโอเคแล้วอะค่ะถึงได้ออกมาแบบถามว่ายากไหมยากมากค่ะยากมากเพราะแบบมันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากเหมือนใช้คำว่าล้มเหลวในชีวิตแต่งงานพยายามไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะพยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริงๆแล้วมันก็ผ่าน process ในการคิดด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริงๆเราก็เลยต้องตัดสินใจแบบนี้คือนิวกับพี่เพชรเวลาอยู่กับไทก้าก็ยังเหมือนเดิมคือทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมแต่นิวก็ยังนอนหลักๆอยู่ที่บ้านนั้นอยู่ยังอยู่รั้วเดียวกันอยู่นิวก็จะมีโซนของนิวห้องส่วนตัวของนิวเลยทิศทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอคะตอนนี้ไม่นะคะเรา happy ในจุดๆนี้ทั้งคู่มีการเซ็นหย่าไปเรียบร้อยแล้วจริงๆคือว่าจะเซ็นเนี่ยก็สักพักแล้วค่ะแต่เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่เสียดายนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆแล้วก็มีไทก้าด้วยมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้คือมันก็เลิกกับพี่เพชรเป็นปีแล้วนะคะมันก็ต้องมีเข้ามาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบดูใครเป็นพิเศษแล้วก็เอาอยู่ของเราทำงานของเราเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบงานชุมมากค่ะแล้วก็อยู่กับไทก้ายัง happy กับแบบนี้อยู่